คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาทอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็มีข่าวด่วนข่าวพิเศษนะครับ จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับสองข่าวหลักๆด้วยกันนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปแจ้งข่าวพิเศษเนี่ย เดี๋ยวผมขอแจ้งโค้ดก่อนนะสำหรับตอนนี้นะครับ ทางเกม เจ็ดบาทนะครับ มันมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นนะ แล้วก็มีแจกโค้ดนะครับ ผมก็สรุปรวบรัดให้เลยแล้วกันนะสำหรับโค้ดแรกนะครับที่เติมได้ตอนนี้นะ มันจะได้เพชร ห้า เม็ดแล้วก็สร้อยคอวิวัฒน์ระดับ เอส เอส อาร์ สาม ชิ้นนะครับ นั่นก็คือ Halloween นั่นเองครับ นี่ครับสำหรับใครไม่รู้ว่าเติมยังไงนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเติมใน Android นะ กดมาที่เมนูนะครับ แล้วก็กดอื่นๆครับ กดคูปองนะครับ กดมาที่ S c a n o ครับ แล้วก็กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะ Halloween ครับ H A L L O W E E N นะครับ Halloween แบบนี้เลย แล้วก็กดยืนยันครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ผมกดรับไปแล้วเพื่อนๆ คือ เมื่อกี้นะครับ ผมอัดคลิปไปรอบนึง แต่ว่าพอมาเช็คดูนะครับ ผมไม่ได้กดอัดไว้เพื่อนๆ มันก็เลย ผมก็เลยทำให้ดูรอบสองไม่ได้นะ ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยครับ ก็สำหรับใครที่รับแล้วนะครับ กล่องรางวัล quiz เนี่ย มันจะส่งเข้าทางจดหมายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเช็คกันได้นะ อยู่ในช่องจดหมายตรงนี้นะ อันนี้ผมรับไปแล้วครับ quiz reward นะครับ จะได้เป็นเพชร ห้า เม็ดแล้วก็สร้อยคอวิวัฒน์ เอส เอส อาร์ สาม อันนะครับ อย่าลืมไปรับกันด้วยนะตรงนี้ โอเคครับ ก็มาข่าวด่วนแรกนะครับ อันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามผมกันเยอะมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตในจดหมายของเรานะครับ มันจะมีนี่ครับ ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะครับ สามร้อย เพชรขอบคุณที่สนุกกับเกมเสมอมา ก็สำหรับเพชร สามร้อย ตรงนี้นะครับ เพื่อสามารถรับได้นะ ไม่ได้บั๊กแต่อย่างใดครับ สามารถรับแล้วก็เอาไปใช้เปิด Gacha เอาไปใช้นู่นใช้นี่ได้ปกติเลยนะครับสำหรับ สามร้อย เพชรตรงนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแบนนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดรับเลยแล้วกัน โอเค หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้นะครับว่าไอ้สามร้อย เพชรอันนี้เนี่ยเขาแจกเนื่องในโอกาสอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็มาสรุปให้เพื่อนๆแล้วกัน เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่สังเกตนะ เอาจริงดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆนะว่าเฮ้ยทำไมทีมงานเขามีปิดปรับปรุงฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ไม่มีแจ้งในเพจอะไรเลยนะครับ ซึ่งตอนหลังนะครับเขาก็แจ้งมาตอน หกโมงห้าสิบ นะ เขาบอกว่าทีมงานเนี่ยต้องขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับอัศวินทุกท่าน เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับมันมีปัญหาหลังจากที่เขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ ปัญหาการปรากฏผิดพลาดของอัศวินที่ไม่อยู่ในรายชื่อสุ่ม festival ฉลอง สี่สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ คือเมื่อวานตั้งแต่ตอน สองโมงครึ่งจนถึง สี่โมงนะครับ อัศวินคนใหม่นะครับ Halloween พลทหารมาโทน่าเนี่ย จริงๆมันไม่ควรจะอยู่ในตู้ โกเทอร์เฟสใช่ไหม ปรากฏว่า ยังไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> มันดันไปโผล่ในตู้สุ่มโกเทอร์เฟสนะ แล้วก็มีหลายคนนะครับ ที่สุ่มในช่วงเวลาบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงเนี่ย อาจจะได้มาโทน่า Halloween แถมไปอีกตัวหนึ่งนะ ก็สำหรับรายละเอียดปัญหานี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดนะครับ patch ที่เขาลงเนี่ยมันไม่ปรับใช้นะครับ เป็นปัญหาเชิงระบบนะ ตัวละคร pick up นะครับ อย่างไฮแจ็คโกเทอร์กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์เฮาเซอร์ที่ตอนแรกนะครับ rate pick up เนี่ยควรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ปรากฏว่ามันถูกปรับนะครับ ลดลงเพราะว่ามีตัวใหม่นะครับ Halloween มาโทน่าเนี่ยแทรกเข้ามานะ เลยโดนปรับลดเหลือเพียง ศูนย์จุดสี่สี่สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอัศวินอื่นๆที่อยู่ในตู้นะครับ ก็ rate ลดลงเหมือนกันเพื่อนๆ เพราะว่ามาโทน่าเนี่ยมันไปแทรกอยู่นะ จาก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเพียง ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งทีมงานนะครับเขาก็ได้มีปิดเซิร์ฟเพื่อแก้ไขนะครับ ตอน สี่โมงตรง เป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบ นาทีจนถึง สี่โมงสิบ นาทีนะ ทีมงานเขาก็เลยขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ปัญหาดังกล่าวเนี่ยสร้างความเสียหายต่ออัตราที่ได้รับอัศวิน เอส เอส อาร์ จากการสุ่ม festival ฉลอง สี่สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ เขาก็เลยขอมอบเพชร สามร้อย ชิ้นนะครับ ให้กับอัศวินทุกท่านผ่านทางจดหมายนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ เป็นรางวัลชดเชยนะ ผมบอกเลยเพื่อนๆ การแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ย <laughs> ถือว่าดีมากนะ เพราะว่ามันจะได้ใจผู้เล่นครับ คล้ายๆกับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเนี่ย เวลาเขามีปัญหานะครับ เขาไม่คุยด้วยคำพูดนะเพื่อนๆ เขาปิดปากด้วยเพชรครับ ทำให้เกม Cookie Run Kingdom นะครับ ถ้ามันมีปัญหาอะไรอ่ะ ผู้เล่นทุกคนโอเคมากเลยนะ เพราะรู้ว่ายังไงเราก็ได้รับชดเชยที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ก็สำหรับรางวัล สามร้อย เพชรตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปรับออกไปด้วยนะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระยะเวลาจำกัดครับ คือเราจะสามารถรับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มจนถึงเดือนหน้านะครับ วันที่เก้า เดือนสิบเอ็ด เวลา เจ็ดโมงห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ใครที่เป็นสายดองนะ ผมเตือนเลย อย่าดองครับ กดรับออกมาก่อนนะ เดี๋ยวจะลืมนะครับ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นนะ ผมบอกเลยว่ามันไม่แย่ครับ เพราะว่า มาโทน่า Halloween นะครับ แทรกไปอยู่ในตู้ โกเทอร์เฟสเนี่ย คือต่อให้เราหลุด rate ได้มานะครับ มาโทน่า Halloween ตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งคอนเทนต์บอลนก พี วี พี ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยได้มานี่คือไม่เกลือนะ คือดีมากๆครับ เราไม่ต้องไปสุ่มตู้มาโทน่าอีกรอบหนึ่งด้วยนะ ส่วน โกเทอร์เฟส กับ เฮาเซอร์ เนี่ย ถึงแม้ว่า rate มันจะถูกปรับให้ลดลงนะครับ แต่ถ้าให้พูดตามหลักตรงๆนะ จากที่ผมเปิด Gacha มานะครับ คนมันจะออกอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์มันก็ออกครับ คนมันจะไม่ออก กี่เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ออกนะ สำหรับปัญหาแบบนี้นะครับ อนาคตเนี่ย เกิดขึ้นอีกผมโอเคนะ <laughs> แต่ยังไงก็ขอเพชรสามร้อยเม็ดด้วยนะครับ ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้อีกนะ ก็สรุปนะครับ เพชรสามร้อยเม็ดที่แจกเข้ามาทางจดหมาย เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ข่าวแรกจบไปนะครับ ข่าวแรกเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้เล่นเลยเพื่อนๆ แต่ข่าวที่สองนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยค่อนข้างหนักนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับล่าสุด นี่เลยครับ การปรับราคาสินค้าเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราและภาษีในไทยแล้วก็ตุรกีครับ ตรงนี้นะครับทีมงานเขาบอกว่าทาง Apple เนี่ยล่าสุดนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ยินข่าวกันมาแล้วนะ ได้ปรับราคาสินค้าใน App Store ประเทศไทยนะครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราและภาษีล่าสุดนะครับ ด้วยเหตุนี้ ทีมงานนะครับเขาเลยจะปรับราคาใน Google Play Store ให้ตรงกับราคา Apple Store นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความแตกต่างของราคาในแต่ละ Store ครับโดยจะทยอยดำเนินการปรับราคาใน Google Play Store นะครับให้ตรงกับราคาใน Apple Store ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ เวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมไปเช็คราคามาแล้วเพื่อนๆทั้ง Google Play นะครับแล้วก็ App Store เนี่ยราคาเท่ากันแล้วครับคือมันปรับขึ้นแล้วครับเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะก็นี่เลยครับสำหรับ แพ็คล่าสุดนะครับแพ็คใหญ่สุดปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเพื่อนๆคือ <laughs> ถ้าเกิดใครที่จำได้นะครับราคาตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่เท่านี้มันเพียงแค่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับราคามันโดดขึ้นมาถึง สี่ร้อย บาทนะถือว่าแพงโคตรๆครับก็สำหรับ Apple Store เนี่ยเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูหน่อยนะผมไปถ่ายมาจากมือถือของผมครับนี่เลย สองพันเก้าร้อย เท่ากันเป๊ะๆครับซึ่งหลังจากที่ปรับตรงนี้นะครับจากที่ผมอ่านเนี่ยแล้วผมก็ไปเจอบทความนะครับจากเว็บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนิดนึงแล้วกันนี่ครับจะเป็นบทความจาก Must Play นะครับเขาบอกว่าไม่เป็นธรรมผู้ให้บริการแก้ไขปัญหา iOS เติมเงินแพงกว่า Android นะครับโดยการขึ้นเรทราคาให้เท่ากันซะเลยนะครับก็ดูจากรูปนี้นะครับรู้เลยนะผู้ให้บริการเจ้าไหนนะครับ Netmarble แย้เหลืองของเรานั่นเองครับการปรับราคาครั้งนี้นะครับน่าจะเกิดจากผู้เล่นระบบ iOS นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นรู้สึกไม่เป็นธรรมนะครับที่ตัวเองนั้นต้องเติมเงินแพงกว่าระบบ Android นะครับทางผู้ให้บริการนะครับเขาก็อยากจะให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับเขาก็เลยขึ้นราคาให้เท่ากันซะเลยนะครับตรงนี้ สำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแจ้งน่าจะเป็นของเกม เค โอ เอฟ นะแต่ว่าของ เจ็ดบาทเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับที่ผมให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านี้นะเพราะผู้ให้บริการเนี่ยคือเจ้าเดียวกันครับ Netmarble นั่นเองนะครับก็สำหรับตรงนี้นะครับผมบอกเลยเพื่อนๆมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่แย่มากนะคือเกมอื่นอะจากที่ผมไปเช็คดูตอนนี้นะครับราคา rate ของเอ่อ Google Play Store นะครับยังเท่าเดิมอยู่นะครับมีแค่เกมของค่าย Netmarble เท่านั้นนะครับที่ Google Play เนี่ยมันแพงกว่าชาวบ้านเขานะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ไม่ค่อย recommend เลยอะไม่อยากจะ recommend ให้เพื่อนๆเติมกันเองเลยนะครับหลังจากที่เกิดปัญหานี้ขึ้นปุ๊บนะผมรีบไปเช็คกับทางร้านเรือจีโร่เลยครับผมก็ไปสอบถามทางร้านนะครับว่าตอนนี้เนี่ย rate เติมเป็นยังไงบ้างนะครับสรุปนะครับ rate ร้านเรือจีโร่นะครับยังเหมือนเดิมเพื่อนๆคือราคา rate อ่ะมันอาจจะไม่เท่าเดิมทุกวันนะครับก่อนจะเติมยังไงเพื่อนๆต้องไปเช็คกับทางร้านอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับค่าเงินในแต่ละวันครับแต่ว่าล่าสุดนะครับที่ผมไปเช็คมาเมื่อกี้นี้ก่อนอัดคลิปเลยนะสำหรับแพ็คใหญ่สุดตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเติมเองทั้ง iOS แล้วก็ Google Play เนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมแต่ว่าเรือจีโร่เนี่ย ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองพันหกสิบ บาทครับ คือแค่เปรียบเทียบตัวเลขอ่ะมันก็ถูกมาเยอะกว่าแบบโคตรๆแล้วนะ ราคามันลดลงมาแทบจะหนึ่งในสามเลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครที่จะเติมเกมนะครับ โดยเฉพาะของค่าย Netmarble เนี่ย คนที่ใช้บริการอยู่แล้วอ่ะผมว่าก็คงใช้แหละ เพราะว่ามันถูกกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับ ลองใช้ดูก็ได้เพื่อนๆ เพราะว่ามันปลอดภัยแน่นอนนะ ที่สำคัญคือมันถูกกว่าเยอะครับ คือผมอ่ะไม่อยากให้เพื่อนๆต้องจ่ายแพงนะ แต่ว่าได้ของแบบราคาเท่ากันอ่ะไม่ได้มาฟอร์สขายของแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเติมเองตอนนี้ผมบอกเลยไม่ไหวจริงๆ แพงมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ กับทั้งสองเรื่องนะ ข่าวหนึ่งกับข่าวสองนะครับ ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Shining the star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation.